สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดจัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดจัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพระมงคลที่ควรมีไว้บูชาในบ้านกันบ้างนะคะ วันนี้คิดจัง Channel เลยกล่าวแนะนำว่าควรมีพระสังกัจจายน์แบบนี้ หรือพระสังกระจายอย่างที่เรียกกันทั่วไปค่ะ ถือเป็นพระอรหันต์ผู้บันดาลโชคลาภสติปัญญาและเมตตามหานิยม รวมทั้งความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวด้วย ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นพระผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์และมีสติปัญญาเฉียบแหลม มีพุทธลักษณะที่โดดเด่น คือ อ้วนท้วน สมบูรณ์ ผิวพรรณเปล่งปลั่งดั่งทองคำ มีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ สังเกตใบหน้าของท่านนะคะ ท่านจะยิ้มแย้ม เสมอ จึงเป็นที่รักใคร่เหล่ามนุษย์และเทพพยดา มีความเชื่อกันว่า หากผู้ใดบูชาพระสังกัจจายน์ ย่อมเป็นพระมหามงคลอุดมด้วยลาภยศ ความเจริญรุ่งเรืองดีนักแล พระสังกัจจายน์นี้เป็นพระอรหันต์ที่ควรสักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง วันนี้คิดจัง Channel ได้พระสังกัจจายน์มาจากวัดป่าสวนโชติปัญญาราม จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งคิดจัง Channel และทีมงาน ได้นำพระป่าสามัคคีไปถวายที่วัด หลวงพ่อท่านเลยได้นำพระสังกัจจายน์องค์นี้ มามอบให้เป็นที่ระลึก ท่านบอกว่าจะได้มีโชคลาภพูนทวีโชคดีไม่รู้จบ พบกับความอุดมสมบูรณ์ตลอดชีวิต และท่านยังบอกอีกว่า บ้านใดหลังใด มีพระสังกัจจายน์ไว้บูชานั้น ท่านจะสามารถกันได้ทุกๆอย่างที่ไม่ให้มากล้ำกลายในครอบครัวคำว่าสังกัจจายหรือสังกระจาย จะกระจายสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากครอบครัวของเราไม่ให้มากล้ำกลายในครอบครัวเด็ดขาด หรือ ถ้าใครมีลูกเล็กเด็กแดง ให้หาพระสังกัจจายน์องค์เล็กๆมาคล้องไว้ที่คอนะคะ จะทำให้เด็กมีความอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ ปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะองค์ท่านก็มีความอุดมอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่แล้ว และหากใครมีคนเฒ่าคนแก่ที่ล้มป่วยหรือว่ากำลังเจ็บอยู่ ให้หาพระสังกัจจายน์ที่เป็นเหรียญเอามาไว้ใต้หมอนที่คนป่วยนั้นนอนอยู่ ท่านจะได้ช่วยรักษาและดูแล กระจายทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีที่จะมากล้ำกายคนป่วย ส่วนเคล็ดลับการบูชาพระสังกัจจายน์มีดังนี้นะคะ ให้จุดธูปสามดอก ให้บูชาตอนเช้าก่อนไปทำงาน และตอนก่อนนอนก็ได้ค่ะ ถวายดอกบัวหรือดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอมจำนวนเจ็ดดอก การปิดทอง เราควรปิดทองที่พุงของท่านนะคะ เชื่อว่าจะทำให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เวลาปิดทอง ให้ท่องแบบนี้นะคะ แผ่นที่หนึ่ง พุทธังเปิด แผ่นที่สอง ธัมมังเปิด แผ่นที่สาม สังฆังเปิด เปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองให้ไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง ใช้ทองสามแผ่นมาปิดที่พุงของท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูคาถาบูชาพระสังกัจจายน์กันเลยนะคะ ให้เราท่องนะโมสามจบนะคะ ท่องตามคิดตี้จัง Channel เลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พอท่องนะโมสามจบแล้วให้กล่าวแบบนี้นะคะ กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธ พุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภา สิตัง พุทธตัง สมนุปปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหม นมุตตโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินทะริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทิชนา ราชาภาคินิ จิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ ให้ท่องกล่าวบูชาแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกบทหนึ่งนะคะ เป็นคาถาบูชาขอลาภ บทนี้ถ้าสวดทุกวันจะเป็นความสิริมงคลแก่ตัวท่านค่ะ กัจจายนะ มหาเถโร เทวตานระ ปูชิโต โสระโห ปัจจยาทีมิ มหาลาภัง ภวันตุเม ลาเพนะ อุตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทีมิ มหาลาภัง สัพพลาภา สัทธาโสถี ภวันตุเม สาธุ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดจัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดจัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ